สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ก็พร้อมผลักดันความร่วมมือในฐานะหุ้นส่วนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอย่างเท่าเทียม เตรียมพัฒนาพื้นที่ชายแดนแบบครบวงจร ให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษคู่ขนาน และเป็นจุดเชื่อมโยงของภูมิภาค โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทันทีที่เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตกรุงเวียงจันทร์และมีพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่สำนักนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว โดยมีนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและภริยาให้การต้อนรับพร้อมนำตรวจแถวทหารกองเกียรติยศและถ่ายภาพร่วมกัน จากนั้นผู้นำทั้งสองประเทศได้เข้าหารือทวิภาคีโดยนายกรัฐมนตรีแสดงความขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนของรัฐบาลสปป.ลาวต่อสถานการณ์การเมืองไทยซึ่งสองฝ่ายต่างยืนยันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในทุกด้านบนพื้นฐานของสังคมและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันและยินดีร่วมกันผลักดันความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอย่างเท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยจะร่วมผลักดันการพัฒนาพื้นที่ชายแดนแบบครบวงจรและตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดมุกดาหารกับเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรณเขตเซโนเพื่อพัฒนาแบบคู่ขนานและส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบจอยแพ็กเกจเชื่อมโยงสองประเทศเข้าด้วยกันพร้อมเห็นชอบในหลักการที่จะขยายเส้นทาง อี ดับเบิลยู อี ซี ให้ครอบคลุมเส้นทาง อาร์ แปด และ อาร์ สิบสอง ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างจีนเวียดนามสปป.ลาวและไทยร่วมกันด้วย รวมทั้งพูดคุยถึงความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าด้วย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศร่วมเป็นสักขีพยานพิธีลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจสามฉบับคือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยโครงการพัฒนาโรงพยาบาลแขวงบ่อแก้วระยะที่สองบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมและสัญญาการให้ความช่วยเหลือทางการเงินโครงการก่อสร้างถนนจากเมืองหงสาบ้านเชียงแมน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เข้าเยี่ยมคารวะพลโทจุมาลีไซยสอนประธานประเทศสปป.ลาวเพื่อยืนยันความมุ่งมั่นที่จะสานต่อความร่วมมือระหว่างสองประเทศร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสปป.ลาวระยะต่อไป โดยไทยยืนยันจะไม่ให้ประเด็นเขตแดนเป็นอุปสรรคต่อความร่วมมือและจะแปรเส้นเขตแดนเป็นเส้นแห่งความร่วมมือแทนซึ่งไทยถือนโยบายเคร่งครัดที่จะไม่ยินยอมให้บุคคลหรือกลุ่มใดใช้ประเทศไทยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านรัฐบาลสปป.ลาว โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางต่อไปยังอนุสาวรีย์นักรบนิรนาม เพื่อวางพวงมาลาแสดงความเคารพ และระลึกถึงความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อเอกราชของสปป.ลาว ก่อนเข้าหารือกับนางปานียาท่อตู้ ประธานสภาแห่งชาติสปป.ลาว เพื่อย้ำถึงความสัมพันธ์อันดี พร้อมกล่าวชื่นชมสปป.ลาว ที่ส่งเสริมสตรีให้มีบทบาทในสังคมการเมือง โดยเฉพาะการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับสูง ซึ่งประธานสภาแห่งชาติสปป.ลาวหวังว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันเสริมสร้างบทบาทสตรีให้มากขึ้น ทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียนต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน